สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้เก้ากรกฎาคมหกสามมาดูควันหลง การเยียวยาบัตรคนจน สามพัน เสร็จแล้วนะครับเสร็จสิ้นไปแล้วการเยียวยาแต่ยังมีคนไม่ได้เงิน สามพัน ทำไมจึงไม่ได้เงินก็มาเก็บตกควันหลงกันวันนี้นะครับ กลุ่มที่ไม่ได้แน่นอนเลยก็คือผู้สูงอายุและผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอันนี้เขาให้ไปรับ เยียวยากลุ่มเปราะบางวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะครับ ไม่ได้จากบัตรคนจนแน่นอนเพราะเขาไม่จ่ายซ้ำซ้อนนะครับ และมาดูครับผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้ สามพัน เป็นแบบนี้ครับจึงได้ ส่วนถ้าไม่เป็นแบบนี้ ไม่ได้ครับ ผู้ที่จะได้ สามพัน จะต้องไม่เป็นผู้ประกันตนประกันสังคมมาตราสามสิบสามครับไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐไม่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง ไม่ได้รับเยียวยาเกษตรมาก่อนนี่ได้ สามพัน ไม่ได้รับเราไม่ทิ้งกันมาก่อนก็ได้ สามพัน นะครับ ไม่ถูกแจ้งบัตรประชาชนไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกแจ้งว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ต้องไม่ยกเลิกสิทธิ์นะครับและไม่สละสิทธิ์ในเราไม่ทิ้งกันนะครับ ทั้งหมดนี้คือได้ ถ้าแตกต่างจากนี้คือไม่ได้นะครับ คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ